มาแล้ว
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands,
กล้องค้างเหรอ ทำไมกล้องชอบค้างวะ กล้องค้าง เป็นไรอ่ะ
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
แป๊บนึงนะ
we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon,
โอ้ ไฟโคตร มืด
turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
ไฟเพิ่มสุดแล้วด้วย
And on and on we'll go,
อะไรนะ
ไฟมืดตรงไหน
through the wastelands, through the highways,
น่ะ มันมืดไง
till my shadow turns to sun rays.
ได้อยู่นี่
And on and on we'll
เสียงเป็นไงเสียงดังไปปะ
เสียงเพลงดังไป
go, through the wastelands, through the highways, and on.
พูดดิ
เดี๋ยวเสียงมันสะท้อนเข้าปิดเสียงไว้ ปิดเสียงไว้ หาลิงก์ก่อนจะเอาไปแชร์
What's left?
ต้อง
The storms we chase are leading us.
ว่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว
No, I don't wanna
ผม set up ใหม่ครับ พอดีย้ายที่อยู่แล้ว มันยังไม่ค่อยลงตัวนะ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
แป๊บหนึ่งนะ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. No, I don't want no rest. Echoing around these walls,
ว่าเน็ตหมุน
fighting to create a song.
คลิปค้างมาเนี่ย
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
หลุดปะ
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go,
อื
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ม น่าจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราเล่นเล่นไปก่อนแล้วกัน นัดหน้าเจอเชลซีนะครับผม มานัด โอ้โห คนไทยชอบซื้อ <laughs> อ่า ผมย้ายที่อยู่แล้ว ผมขี้เกียจ set up ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพิ่งแบบแฟนทำให้ แฟน set up ให้ก็เลยเออ stream ก็ได้วะ เป็นไงมั่งมานัด มานัดเล่นเกมอะไรช่วงนี้ ปูปูจะรอดไหมวะเนี่ย เจมส์การ์ดเนอร์มัน มันดูจะกากไปนิดนึงนะ เซบายอส เอาเซบายอสลงตัวจริงก่อนแล้วกัน จริงก็อยากได้เรนาโตซานเชสนะ แต่มันเหนื่อยนะครับ ซูเล่ต้องมาเล่นขวาเพราะว่าเซเมโดแม่งเหนื่อยจะตายหายแล้ว เดี๋ยวรอดูวันจริงว่ามันจะลงไหวเปล่า Call of Duty Mobile โอ้ทำไมไปสายโมบายซะแล้วเรา มานั่งซื้อคอมเหรอ เล่นคอมไหม คลิป stream FM ล่าสุดผม ทิ้งไว้เมื่อสองเดือนก่อนเว้ยยอดวิวแม่งถล่มทลายมาก <laughs> โคตรดีโคตรดีครับ ถ้าไป ไม่ค่อยเล่นมาก โอเค ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเหมือนกันนะ
มันแอบกระตุกอยู่นะ
มันกระตุกเวลาเกมโหลดปกติ ถ้าจะให้หายมันต้อง มีคอมสองเครื่องไง
มันต้องเป็นแค่เกมเนี่ย
เวลาเกมมันโหลดมันจะค้างนิดนึงครับ ชุดตัวจริงลงไหวปะวะ แต่นัดเปิดฤดูกาลนะครับ นัดนี้เป็นนัดแรกเปิดฤดูกาลผมก็อยาก จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะ เอ่อ ลอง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  เอ้า เซบายอสไปไหนวะ เอาทำไมเอาเซบายอสไปพับ เก็บซะงั้นนะ ตัวที่ควรไปพับคือ การ์ดเนอร์เหรอ โอเค โอ้วิลล็อกนี่แหละ มึงเจ็บไม่ใช่เหรอ ไม่ฟิตไม่ใช่เหรอ ส่งมาไหม โอ้โรดี้ โรดี้ลงได้เจ็ดสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งถ้า โรดี้ออก